วันนี้มีภารกิจตีต่อครับผม ต่ออยู่กับศาลครับ นี่มาเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆครับ
โอ้รังอย่างใหญ่
แต่เสียงว่าเด็กน้อยเอาหนังกระติกยิงบ่อยครับ
ตั้ง3 รู
โอ้นี่หนังกระติกลอยโดนหนังกระติกครับผมโอ้ตายแล้วมันจะดุบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เผาก็ไม่ได้ครับ เราต้องใช้วิธีอุดน้ำมันครับผม อย่าวางยาสลบครับ เป็นศาลของบ้านหลังนี้แหละครับ ขออนุญาตเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้านนั่นแหละเป็นคนแจ้งมานะครับให้รบกวนให้มาเอาออกให้หน่อยครับ อุปกรณ์ด้วยครับก็จะเป็นน้ำมันเบนซินครับฉุบกับสำลีเนาะเขาเรียกว่าการวางยาสลบต่อครับ เราก็เอาน้ำมันเบนซินเทใส่สำลีเนี่ยแหละก็ไปอุดรูมันไว้เลย
มันยัง
เอาเลย ถ้าตัดสินใจเราต้องไปต่อเลยฉีดฉีดฉีดโอเค
พี่เอามาให้ผมได้
ฉีด เอาอะไร
พี่เอาไอ้นั่น
เอาอะไร เอาอะไรเจ้าไม่บอกว่าอะไร <laughs> เอาอะไร อ๋อฉีดอ๋อเอาที่ฉีด โอเค โอเคค่อย อย่าให้มันดันออกเด้อ อย่าให้ดันออก สุดยอดทีมงาน
มันไงไหม
เอาละครับอยู่ละแต่อย่าประมาทมันจะมีก๊อกสองเสมอ
ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวรอมันจะลบครับ
เอาละเริ่มเงียบเสียงแล้วเนาะ
เอาฟังเสียงฟังเสียงพี่น้องฟังเสียง
เงียบแล้วเงียบแล้ว อุ้ย
มีบินอยู่มีบินอยู่
โอ้ยนี่ถือว่าสลบเลยดินี่
ลบไง
เพราะว่ามันบินหงเลยตอนแรก แต่รังใหญ่เด้ออย่าประมาทเสียงว่าเจ้าของบ้านแกไม่กล้ามากราบมาไหว้เลยนะ
ฟังเสียงเลย เนี่ยดูตัวครับสภาพนี่ลุกมัดเลย
นั่นดิแกไม่กล้าเขามาถางไม่กล้า
นี่ครั้งนี้ก็จะได้ทำความสะอาดแล้วครับ
เอาน้ำอะไรมากราบมาไหว้เลย แม่แม่นแล้วเป็นผมก็ไม่กล้าหรอกนี่ <laughs>
ดูรังด้วย
มันลืมเทิมเนาะ
ปีกได้เลยเราพี่
เดี๋ยวให้เงียบเลยไหมเหรอ
สลบแล้วเนาะ ขั้นตอนเอารังต่อใส่ถุงครับ ขั้นตอนนี้ก็ยากเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าต้อง ค่อยๆตัดออก
พี่ได้อยู่ปอนเถอะ
เอาอันนี้ออกนี่
เออจะ เอาไม่ออกด้านล่างใช่ไหม
เออ
เออกระตาแผนนี่กระตาอยู่
หมายเนาะ
โอ้ หันไก่เจาะเอาไม่ออกมาแล้วครับเอาไก่เอานี่ไหม ภาษากระติกมาให้เลยไม่ต้องแล้วเนาะ
แล้วเทใส่กะทิเลย
เอาไปที่ใส่
อันนี้นะกระติกเป็นเลย เราอุดนานมันยังว่าแหละมันก็ตายไปเลยแหละครับ กำจัดนะครับเนาะ
ครับช่วยครับอันนี้งานช่วยเหลือครับนี่
มัน ยังเยอะแยะอยู่ดอกแถวบ้านเองต่ออย่างไร
เป็นงานช่วยเหลือครับ
ตัวอ่อนสวยนะเนาะ ชั้นเล็กก็ยังสวยเลย
โอ้ติ๋ม
เราต้องไม่เป็นไร
เอาไปให้ไอ้ภูมิ
ระวังเหยียบเด้อมีใครไม่มีรองเท้าไหม
ปิด
ปิด
นี่ไอ้พวกนี้เองต้องเหยียบเนี่ย
โอ้รังใหญ่ตัวอ่อนยังสวย
ยังพอได้อยู่
โอ้ เต็มเลยรังนี้ ได้กินคักอยู่ดอกเอง งานนี้ เอาละ
นี่เดี๋ยวพันจับไปเด้อ
เอาละคนหนึ่งจับเด้อ
ปิดแรงอยู่เลย
อ๋อ
นี่ไม่เต็มเท่าไหร่โอ้เอาละเอาละบี้ออกมาเลยนั่นละ
ไปจับนี่กัน
ไม่เต็มเท่าไหร่ทุกทีนี่ โอ้ ไม่เท่าไหร่โอ้แต่มีอยู่นี่โอ้มีอยู่มีอยู่มีอยู่ โอ้ว้าวว้าวพอได้กิน โอเคบุ๊บ โอ้ยชันนี่โอ้ยล่างเนาะ
มีแค่นี้ครับ
ล่าง
เนี่ยรังใหญ่มันเป็นอย่างนี้เหรอพี่
เนาะล่างใหญ่มันใกล้ล่างเนาะไม่เป็นไรพอได้อยู่ดอก โอ้ยเสร็จกรรมไม่ได้ เอาละไก่หมดละไก่หมดละแผ่นสุดท้ายละ ระวังด้วยระวังด้วยแอดบางทีมันมีตัวที่มัน ไม่เมาเด้อระวังด้วย
เอาไปเลยนุ
นั่นดิไม่ต้องถนอมละไม่ต้องนั่นละ โอเคหมดเหลือชั้นหนึ่งโอเคโอ้ เต็ม หมดที่นี่ทำความสะอาด
โอ้
ทำความสะอาดเลย
ตาเลย
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวพี่ทำความสะอาดให้
โอ้ เรียบร้อยครับ สะอาดเรียบร้อย เสร็จงานครับพี่น้อง <laughs> เอาจนได้ครับโอ้โห งานมีแต่ยากๆครับงานต่อนี่ไม่มีง่ายเลยครับ นี่ครับเจ้าของมาดูแล้วครับ <laughs> ตอนแรกแกไม่กล้าเข้ามาครับยังว่าอะไรอันตรายครับผมครับ ต้องผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ
อะไรเนาะ กำลังล่างแล้วเริ่มบอกเป็นตัวมันแล้วเหรอ
วาบแล้วเนาะครับที่นี่เนาะ
ว่า ขอบคุณหลายๆเลย
จะโอ้ยินดีครับ
ขอบคุณหลาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ๆเลยไม่กล้ามาไหว้ศาลเลยจ้ะ
ยินดีครับยินดีครับ จ้าโอ้เป็นฉันก็ไม่กล้ากันเลยครับแม้รังอย่างใหญ่เนาะ
จ้ะ
แกกินต่อเป็นไหมล่ะ
ไม่เป็นไม่เอาเลย
อ๋อครับครับ
ตะบ้านไม่มีใครกินเป็นเลย
ครับผม
เอาไปเลยจ้ะ
เดี๋ยวผมเอาไปจัดการให้
จ้าจ้า
นั่นแหละครับเรียบร้อยแล้วโอ้ที่นี่ก็มาไหว้ศาลได้ตามปกติแล้วนะครับเป็นศาลส่วนบุคคลนะครับอันนี้ไม่ใช่ศาลของหมู่บ้านนะครับ
จ้า
ยืนยันครับผม
ส่วนบุคคล
จะศาลส่วนบุคคล
ศาลหมู่บ้านแต่เขาให้เอาออกให้ก็ต้องเอาออกคือเขา
ครับหรือถ้ามันอยู่
เพราะว่าเขาทำความสะอาดไม่ได้หรอก
แม่นครับ
มึงไปนั่นแหละเดี๋ยวเขาทำความสะอาดให้ผมก่อน
เอาไปนั่นแหละเดี๋ยวจะเช้าเก็บเอง
จ้า
เพราะว่าทำความสะอาดใหม่คือเก่าหมดทำพด
แต่ต อนเช้านี่ตอนเช้าก็เข้ามาก็ดูตัวเมียที่มันอาจจะเหลืออยู่ได้ด้วยครับบางทีมันก็เกาะบินอยู่แถวนั้น
จ้า จ้าเดี๋ยวตอน
เผื่อมันมีบางตัวที่มันเล็ดรอดไปได้ครับ
อ๋อจ้า
จ้ะดูดาตอนที่เข้ามาเลยครับเด้อ
จ้าจ้า
ก่อนในทางก็ไป
เอา ดูผลงานครับพี่น้องเราก็จะได้กลับกันเลย ผลงานที่จริงผลงานก็ถือว่าเป็นต่อล่างนะครับไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ครับแต่แค่ที่ขัวจะกระทะใหญ่ๆนี่ได้เลยครับผมเดี๋ยวทีมงานเราจะไปจัดการ นะครับ เป็นกับข้าวซะเลยนะครับนี่ อันนี้แม่มันจะเอาไปยังไง
อปัตติเยอปัตติเสเสนา
<laughs> สวัสดีอันนี้
อปัตติยาอปัตติทาอปัตติโท
ไปเผาเลย เผาเลยแอด
อันนี้กำลังฮิตกำลังมีขึ้นพลัง
อ๋อ
กึด
กึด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 
ครับพี่
ตอนนี้ผมเชื่อมจิตครับผมเชื่อมจิต
ท่านพี่
เจ็บจิตกึดกึด
ท่านพี่ขอบายไอ้กระตัวนี่
คิดไปแล้วทันที คิดไปแล้วยกนึง
อะไรครับราตรีสวัสดิ์ครับผมพี่น้องครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับที่ช่วยกันพันไก่จากช่องไก่คนหากินครับผม
ขอบคุณครับ
โอ้สุดยอดใจถึงพึ่งได้พันเนตครับผมจากช่องวันยุทธให้อยู่กินครับ
ครับ
สุดยอดอีกคนหนึ่งใจถึงพึ่งได้ขอบคุณปานปอนนะครับที่มาช่วยกันก็เราก็ช่วยกันอยู่เบื้องหลังเนาะขอบคุณเจ้าของสถานที่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เจอกันคลิปหน้านะครับผมถ้าชอบฝากติดตามด้วยสวัสดีครับผมครับ
ครับ